สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาทางการทหารประจำปีการศึกษา 2566 วันนี้เวลา 16:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรวิทยาลัยเสนาธิการทหารวิทยาลัยการทัพบกวิทยาลัยการทัพเรือวิทยาลัยการทัพอากาศโรงเรียนเสนาธิการทหารบกโรงเรียนเสนาธิการทหารเรือและโรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 1,155 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรวุฒิบัตรประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะ โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน
ข้าพเจ้าและพระราชินีมีความยินดีที่ได้มามอบปริญญาบัตร วุฒิบัตร ประกาศนียบัตร และเข็มวิทยาฐานะ แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ และผู้สำเร็จการศึกษา จากวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร รวมทั้งสถาบันการศึกษาทางทหารชั้นสูงในวันนี้ ขอแสดงความชื่นชมกับทุกท่าน ที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ การเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศนั้น จะสำเร็จผลอันพึงประสงค์ได้ ก็ด้วยอาศัยความรู้ความสามารถของผู้ปฏิบัติงาน บ้านเมืองทุกส่วน ที่จะร่วมมือกันดำเนินงานทุกด้านให้ก้าวหน้าพร้อมกันไป ด้วยเหตุนี้ ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้บริหาร ระดับสูงของหน่วยงานต่างๆทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน จึงต้องมารับการอบรมเป็นพิเศษร่วมกัน เพื่อให้มีความรู้ในวิทยาการสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของชาติ และมีความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันว่า ชาติบ้านเมือง จะมีความ มั่นคงได้ก็ต่อเมื่อประชาชนทุกคนในชาติ สามารถดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงาน ให้เจริญก้าวหน้าได้อย่างเป็นปกติสุขร่มเย็น ความรู้ความเข้าใจอันสำคัญดังกล่าว เมื่อประกอบกันเข้ากับความตั้งใจดี ที่มีต่อชาติบ้านเมืองแล้ว ย่อมจะเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้ทุกท่าน มีความสามารถที่จะร่วมกัน ปฏิบัติการต่างๆอย่างถูกต้อง เหมาะสม เพื่อจรรโลงรักษาบ้านเมืองของเรา ให้มีความผาสุกมั่นคงตลอดไป ขออำนวยพรให้ผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน และผู้มาร่วมในพิธีนี้ทุกท่าน ประสบความสุขความสำเร็จพร้อมทั้งความก้าวหน้ารุ่งเรืองจงทั่วกัน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนายชิดทัพพร วันนี้เวลา 17:43 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุชั่วคราววัดไทยเจริญอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีในการพระราชทานเพลิงศพนายชิดทัพพรซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2563 สิริอายุ 99 ปี นายชิดทัพพรเกิดเมื่อปี 2464 เป็นบุตรของนายพ่วงกับนางบรุณทัพพรสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามประกอบอาชีพเกษตรกรทำสวนผลไม้ ด้านครอบครัวสมรสกับนางทองเจือทัพพรมีบุตรธิดา 10 คน นายชิดทัพพรเป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีคุณธรรมเป็นบิดาที่รักและห่วงใยบุตรธิดาส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาและอบรมให้เป็นคนดีประกอบสัมมาชีพตามความถนัดจนมีความเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่ นอกจากนี้ยังเป็นผู้ที่มีนิสัยเอื้อเฟื้อมีมนุษยสัมพันธ์ดีช่วยเหลือชุมชนและบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อีกทั้งยังทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสร้างซุ้มประตูวัดสร้างศาลาท่าน้ำถวายวัดไทยเจริญและเป็นเจ้าภาพทอดกฐินทอดผ้าป่าที่วัดต่างๆอยู่เสมอ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้ผู้แทนพระองค์ไปในงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ 15 วันนี้ที่ศูนย์การค้าเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวานจังหวัดนนทบุรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายบุญเชิดกันภัยรองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในงานมหกรรมดนตรีเมโลเดียนอนุบาลครั้งที่ 15 พร้อมมอบถ้วยรางวัลประธานประเภทถ้วยรางวัลชนะเลิศการประกวดโยธวาทิตระดับมัธยมศึกษาตอนต้นประเภทนั่งบรรเลงรางวัลชนะเลิศการประกวดโยธวาทิตระดับมัธยมศึกษาประเภทประชันตีกลองและประเภทประชันเครื่องลมทองเหลือง สมาคมเมโลเดียนร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมดุริยางค์ทหารบกกองดุริยางค์ทหารอากาศและกลุ่มวิทยาลัยในเครือไทเทคจัดงานนี้ขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีการเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาบรรเลงรวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้เยาวชนระดับอนุบาลทั่วประเทศได้พัฒนาทักษะด้านดนตรีมีนักเรียนระดับอนุบาลจากทั่วประเทศเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 800 คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ